สวัสดีค่ะ
นะครับ
วันนี้นะคะน้องก้าจะมา บอกเพื่อนๆเรื่องอะไรคะ
อย่างนี้
เรื่องนิ้วเรื่องนิ้วทำไมคะ นิ้วก้าโดนอะไรมาน้องก้าเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ
อะไรนะ
คือจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเจอแมลงแบมือออก ถ้าเจอแมลงนะคะ ห้ามทำไม
ห้ามตีมัน
ห้ามตีห้ามจับเด็ดขาดไม่ว่าจะแมลงอะไรใช่ไหมคะเพราะว่า
ยิ่งที่เดือดเจาะน้อง
เดี๋ยวจะโดนเจาะหนอง คือเรื่องมีอยู่ว่ายังไงเล่าให้เพื่อนฟังนะเพราะอะไรถึงโดนอะเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าเลยค่ะ
ตี
เห็นแมลงแล้วน้องก้าไปไง
ตบ
ไปตีแมลงน้องก้าเห็นแมลงแล้วไปตีแมลงใช่ไหมคะ
แล้วก็ตบ
แล้วก็ตบแมลงด้วย แล้วยังไงต่อ
หนู ตอนนั้นหนูโจมตีแมงมุมใช่ปะแล้วหนู โดดแล้วแมงมุมกัดตรงนี้
สรุปว่าเป็นแมงมุมเหรอ มันก็
เจ็บเลย
มองบอกให้เพื่อนๆดูมันก็บอกว่าเป็นแมงมุมผ่านไปแค่2 คืนผ่านไป2คืนเป็นไงคะ
ไป
บวมค่ะเป็นหนองแล้วต้องโดนอะไร
โดนเจาะน้อง
โดนเจาะหนองเจ็บไหม
เจ็บเลย
แล้วก็ต้องโดนกินยาฆ่า
เจือ
เชื้อ <laughs> แต่
แม่อยากให้เพื่อนหน่อยอยากให้เพื่อนๆดู
ยาฆ่าเชื้ออยู่ไหนอยู่ตรงโต๊ะนั่นไงให้เพื่อนๆดู
นี่ครับ
เอาออกมาดู น้องก้า5ขวบน้องก้ากินยาอะไรแล้วให้เพื่อนๆดู
ยาเม็ดครับ
ยาเม็ดครับให้เพื่อนดูนี่ยาฆ่าเชื้ออย่างเม็ด ใช่เราก็ต้องกินยาฆ่าเชื้ออย่างเม็ด
แกะให้หน่อย เดี๋ยวนี่นะครับเพื่อน
นี่ ให้เพื่อนๆดูกินเก่งมาก
นี่ครับ
ยาฆ่าเชื้อแบบเม็ด
ยาฆ่าเชื้อแบบนี้ครับ
ใช่สาเหตุมาจากแค่ไปจับแมลงเลยใช่ไหมแล้วก็
ผมกินได้ไหม
ยาทา
ยาทา
ใช่กินเลยไหม
อ้าว
โอเคเดี๋ยวเอาน้ำให้นะคะ
เมื่อกี้ให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาครับ
ไปไหนคะ
ไปเอาน้ำ
เอาไปเอาน้ำแต่แม่เอาให้ก็ได้ นั่งรอ
นั่งรอก็ได้
คุยกับเพื่อนๆไปก่อน
ว่าอะไร
เล่าเลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าห้ามทำอะไรอ่ะ
ห้ามตีแมลงนะครับก็ ระวังเป็นนิ้วอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะโดนเจาะน้องเอ้าเจ็บนะเจ็บเจ็บ เงาเงาเงา แม่
พร้อม
ก็เป็นครับ
บังกล้องทำไมอ่ะเพื่อนมองไม่เห็นไง
บูบู
เต็มตัว
นี่ครับ
น้องก้าจะมา เดี๋ยวโอเค